โจทย์ให้เปรียบเทียบเศษส่วน มาดูข้อแรก ข้อแรกเนี่ยส่วนเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็ดูที่เศษได้เลย สามสิบเอ็ด มากกว่า ยี่สิบสี่ ข้อสอง สี่ส่วนเจ็ด กับ สิบแปดส่วนยี่สิบห้า เราใช้การคูณไขว้ สี่คูณยี่สิบห้า ได้ หนึ่งร้อย สิบแปดคูณเจ็ด ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เพราะฉะนั้น สิบแปดส่วนยี่สิบห้า ก็จะมากกว่า สี่ส่วนเจ็ด ข้อสาม เศษสิบห้า ส่วนลบเจ็ด เศษเป็นบวก ส่วนเป็นลบ บวกหารด้วยลบก็จะได้ลบ ส่วนด้านขวา ลบสิบห้า หารบวกเจ็ด ลบหารบวกก็ได้ลบเช่นกัน เพราะฉะนั้น ข้อสามนี้เท่ากัน ส่วนข้อสี่ ลบสอง เศษสิบเอ็ดส่วนสิบสาม กับลบยี่สิบเจ็ดส่วนสิบสาม ก่อนอื่นทำลบยี่สิบเจ็ดส่วนสิบสาม ให้เป็นจำนวนคละก่อน ก็จะได้ลบสอง เศษหนึ่งส่วนสิบสาม เพราะว่าจำนวนเต็มเป็นลบสองเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็จะพิจารณาแค่เศษส่วน ทางด้านซ้ายมือเป็นลบสิบเอ็ดส่วนสิบสาม ส่วนทางด้านขวามือเป็นลบหนึ่งส่วนสาม เปรียบเทียบเศษส่วนในการคูณไขว้ ฝั่งซ้ายได้ลบสามสิบสาม ฝั่งขวาได้ลบสิบสาม ทั้งสองจำนวนเป็นจำนวนลบทั้งคู่ จำนวนลบเนี่ยตัวเลขยิ่งมากค่ายิ่งน้อย เพราะฉะนั้นลบสามสิบสามก็จะน้อยกว่าลบสิบสาม ดังนั้นลบสองเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสามก็จะน้อยกว่าลบยี่สิบเจ็ดส่วนสิบสาม ข้อห้าใช้การคูณไขว้เช่นกัน ฝั่งซ้ายได้ลบยี่สิบเจ็ด ฝั่งขวาได้ลบสามสิบสอง จำนวนลบตัวเลขยิ่งมากค่ายิ่งน้อย เพราะฉะนั้นลบสามส่วนแปดก็จะมีค่ามากกว่าลบสี่ส่วนเก้า ข้อหกใช้หลักการเช่นเดียวกันกับข้อสี่ก็คือจำนวนเต็มลบหนึ่งเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็จะพิจารณาแค่เศษส่วน ด้านซ้ายเป็นลบสามส่วนสี่ ส่วนด้านขวาก็คือลบหนึ่งส่วนสอง คูณไขว้ ฝั่งซ้ายได้ลบหก ฝั่งขวาได้ลบสี่ เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายจะน้อยกว่าฝั่งขวา ดังนั้นลบหนึ่งเศษสามส่วนสี่ก็จะน้อยกว่าลบหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสอง ทีนี้ลองมาดูการบวกลบเศษส่วน ข้อแรกเนี่ยส่วนเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็นำเศษมาบวกกันได้เลยนะครับ ก็จะเป็น ยี่สิบส่วนยี่สิบห้า ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ นำห้าไปหารก็จะได้สี่ส่วนห้า ข้อสอง เศษสามส่วนแปดบวกสี่เศษหนึ่งส่วนแปด ข้อนี้ทำได้สองวิธี วิธีแรกก็คือทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน เศษสามส่วนแปดบวกสี่เศษหนึ่งส่วนแปดก็ได้เศษสามส่วนแปดบวกกับสี่เศษหนึ่งส่วนแปดเนี่ยนำสี่กับแปดคูณกันนะได้สามสิบสองบวกหนึ่งก็จะเป็นสามสิบสามส่วนแปดส่วนเท่ากันนำเศษมาบวกกันก็ได้สามสิบหกส่วนแปดแล้วก็ทำให้เป็นจำนวนคละ ทำเศษสี่ส่วนแปดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ได้สี่เศษหนึ่งส่วนสอง ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือนำจำนวนเต็มบวกกันแล้วก็เศษส่วนบวกกันตัวหน้าสามส่วนแปดบวกกับสี่เศษหนึ่งส่วนแปดเนี่ยก็คือสี่บวกกับหนึ่งส่วนแปดจำนวนเต็มมีแค่สี่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นเราก็นำสี่เขียนไว้ส่วนเศษส่วนเนี่ยก็จะมีสามส่วนแปดกับหนึ่งส่วนแปดก็นำสามส่วนแปดกับหนึ่งส่วนแปดมาบวกกันก็จะได้สี่บวกกับเศษสี่ส่วนแปดหรือสี่บวกกับเศษหนึ่งส่วนสองเท่ากับสี่เศษหนึ่งส่วนสอง ข้อสามลบสามส่วนสิบเอ็ดบวกกับลบสิบห้าส่วนสิบเอ็ด ส่วนเท่ากันแล้วนำเศษมาบวกกันได้เลย ลบสามบวกลบสิบห้าเป็นลบสิบแปด ส่วนสิบเอ็ดทำให้เป็นจำนวนคละ ข้อสี่ลบเศษหกส่วนเจ็ดบวกกับลบหนึ่งเศษห้าส่วนเจ็ด ก็นำไปบวกกับลบหกส่วนเจ็ดก็จะได้ ลบหก บวกกับลบสิบสองส่วนเจ็ดก็จะได้ลบสิบแปดส่วนเจ็ดทำให้เป็นจำนวนคละก็ได้ลบสองเศษสี่ส่วนเจ็ด ข้อห้าเศษสามส่วนสี่บวกเศษสี่ส่วนห้าบวกเศษหนึ่งส่วนสองก่อนอื่นเรานำส่วนมาหาคอรนอคอรนอของสี่ ห้า สองคือยี่สิบเราจะทำทุกตัวให้มีส่วนเป็นยี่สิบ สามส่วนสี่แล้วก็คูณห้าทั้งเศษและส่วนก็จะเป็นสิบห้าส่วนยี่สิบ สี่ส่วนห้าก็คือคูณสี่ทั้งเศษและส่วนได้สิบหกส่วนยี่สิบ และหนึ่งส่วนสองเราก็คูณด้วยสิบทั้งเศษและส่วนจะได้สิบส่วนยี่สิบ เมื่อส่วนเท่ากันแล้วเราก็นำเศษมาบวกกัน ก็จะได้สี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบ ทำให้เป็นจำนวนคละ ได้สองเศษหนึ่งส่วนยี่สิบ ข้อหกส่วนไม่เท่ากัน คือส่วนคือสี่สิบสอง เจ็ดและหก แต่เมื่อพิจารณาจะพบว่าทั้งเจ็ดและหกเนี่ยหารสี่สิบสองลงตัว ดังนั้นคอนอของส่วนทั้งสามตัวนี้ก็คือสี่สิบสอง ลบหกส่วนเจ็ดเราคูณหกทั้งเศษและส่วนเราก็จะได้ลบ สามสิบหกส่วนสี่สิบสอง และคูณเจ็ดทั้งเศษและส่วนเราก็จะได้สามสิบห้าส่วนสี่สิบสอง เมื่อส่วนเท่ากันแล้วเราก็นำเศษมาบวกกัน ก็จะได้สิบส่วนสี่สิบสอง ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ข้อเจ็ดเศษห้าส่วนเจ็ดลบสามส่วนแปด เราทำส่วนให้เท่ากันนะครับโดยใช้การคูณไขว้ ด้านซ้ายจะได้แปด ห้า สี่สิบ ลบ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด แล้วก็เจ็ดกับแปดมาคูณกันได้ห้าสิบหก คำตอบจะได้สิบเก้าส่วนห้าสิบหก ส่วนข้อแปดใช้การคูณไขว้เช่นกันด้านซ้ายจะเป็นลบยี่สิบสี่ ด้านขวาจะเป็นลบเจ็ดส่วนเท่ากับสี่สิบสองบวกกันจะได้ลบสามสิบเอ็ดส่วนสี่สิบสอง ข้อเก้ากับข้อสิบเนี่ยเป็นเรื่องการลบข้อเก้ากับข้อสิบเนี่ยเป็นเรื่องการลบเศษส่วนเราก็ใช้หลักการเดียวกันกับการลบจำนวนเต็มก็คือตัวตั้งลบตัวลบเท่ากับตัวตั้งบวกจำนวนตรงข้ามของตัวลบข้อเก้าตัวตั้งคือสามส่วนสี่ลบเราเปลี่ยนเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกจำนวนตรงข้ามของตัวลบตัวลบคือลบเศษหนึ่งส่วนห้าจำนวนตรงข้ามของลบเศษหนึ่งส่วนห้าคือบวกเศษหนึ่งส่วนห้าส่วนไม่เท่ากันเราใช้การคูณไขว้ด้านซ้ายจะเป็น สิบห้า ด้านขวาเป็นสี่ สี่คูณห้าเป็นยี่สิบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ สิบเก้าส่วนยี่สิบ ข้อสิบตัวตั้งคือลบสามเศษสี่ส่วนสิบห้าลบสามเศษสี่ส่วนสิบห้าเนี่ยเราทำให้เป็นเศษเกินได้ลบสี่สิบเก้าส่วนสิบห้าตัวตั้งเนี่ยเราเขียนไว้เหมือนเดิมเป็นเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกจำนวนตรงข้ามของลบเจ็ดส่วนสิบสองก็คือบวกเจ็ดส่วนสิบสองส่วนไม่เท่ากันหาคอรนอคอรนอของสิบห้ากับสิบสองคือหกสิบตัวตั้งนำสี่คูณทั้งเศษและส่วนก็จะได้ลบหนึ่งร้อยเก้าสิบหกส่วนหกสิบส่วนตัวบวกคูณห้าทั้งเศษและส่วนก็จะได้สามสิบห้าส่วนหกสิบเมื่อส่วนเท่ากันแล้วเราก็นำเศษมาบวกลบกัน เศษเป็นลบหนึ่งร้อยเก้าสิบหกบวกกับสามสิบห้า เครื่องหมายต่างกันให้นำตัวเลขมาลบกัน ทำให้เป็นเศษเกินจะได้ลบสองเศษสี่สิบเอ็ดส่วนหกสิบ ข้อสิบเอ็ดส่วนไม่เท่ากันเรานำส่วนทุกตัวมาหาคอรนอคอรนอของห้า สิบสอง ยี่สิบคือหกสิบเพราะฉะนั้นห้าส่วนแปดก็คือเก้าสิบหกส่วนหกสิบลบด้วยลบเจ็ดส่วนสิบสองก็คือลบสามสิบห้าส่วนหกสิบ ลบด้วยสามส่วนยี่สิบก็คือลบด้วยเก้าส่วนหกสิบต่อไปลองทำในวงเล็บก่อน ตัวตั้งลบตัวลบก็จะเท่ากับตัวตั้งบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบจำนวนตรงข้ามของลบสามสิบห้าคือบวกสามสิบห้าส่วนตัวที่อยู่นอกวงเล็บลบด้วยเก้าส่วนหกสิบ ก็คือบวกด้วยลบเก้าส่วนหกสิบในวงเล็บได้หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดส่วนหกสิบบวกด้วยลบเก้าส่วนหกสิบก็จะได้หนึ่งร้อยยี่สิบสองส่วนหกสิบทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ หกสิบเอ็ดส่วนสามสิบ ข้อสิบสองทุกจำนวนเป็นจำนวนคละเพราะฉะนั้นทำให้เป็นเศษเกินก่อนหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ก็จะได้ห้าส่วนสี่ สองเศษสองส่วนห้าก็จะได้สิบสองส่วนห้า และลบเจ็ดเศษหนึ่งส่วนสองก็จะได้ลบสิบห้าส่วนสองส่วนไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเราก็นำส่วนทุกตัวมาหาคอรนอคอรนอของข้อนี้ก็คือยี่สิบให้เราทำส่วนทุกตัวเป็นยี่สิบ ห้าส่วนสี่เราคูณด้วยห้าทั้งเศษและส่วนจะได้ยี่สิบห้าส่วนยี่สิบบวกกับสี่สิบแปดส่วนยี่สิบบวกกับลบหนึ่งร้อยห้าสิบส่วนยี่สิบ ส่วนเท่ากันแล้วนำเศษมาบวกกันทำให้เป็นจำนวนคละจะได้ลบสามเศษสิบเจ็ดส่วนยี่สิบ จากข้อนี้เป็นเศษส่วนซ้อนให้เราแยกทำดูที่เศษก่อนเศษเนี่ยหนึ่งลบเศษหนึ่งส่วนสอง ทำตัวตั้งคือหนึ่งให้ส่วนเป็นสอง หนึ่งก็คือสองส่วนสองเพราะฉะนั้นหนึ่งลบหนึ่งส่วนสองก็จะเท่ากับสองส่วนสองลบหนึ่งส่วนสองรับส่วนก็เช่นกันหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองแล้วก็ทำหนึ่ง ให้เป็นสองส่วนสองเราก็จะได้ว่าสองส่วนสองบวกกับหนึ่งส่วนสอง เศษสองส่วนสองลบหนึ่งส่วนสองก็จะเหลือหนึ่งส่วนสองตัวส่วนสองส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสองจะได้สามส่วนสอง เพราะฉะนั้นเศษหนึ่งส่วนสองหารด้วยสามส่วนสองเราเขียนใหม่ได้ว่าหนึ่งส่วนสอง หารสามส่วนสองตัวตั้งคือหนึ่งส่วนสองเราเขียนไว้เหมือนเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนตัวหารเนี่ยสามส่วนสองเราก็กลับเป็นสองส่วนสาม ในการคูณข้างบนกับข้างล่างเนี่ยตัดกันได้เราก็ตัด สองกับสองตัดกันเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเศษหนึ่งส่วนสาม ข้อนี้โจทย์บอกว่าเศษสามส่วนสี่ของยี่สิบ ส่วนเศษหนึ่งส่วนสองมาดูที่เศษ สามส่วนสี่ของยี่สิบคำว่าของคือเครื่องหมายคูณเพราะฉะนั้นสามส่วนสี่ของยี่สิบคือสามส่วนสี่คูณยี่สิบ ส่วน เศษหนึ่งส่วนสอง มาดูที่เศษการคูณหารเราสามารถตัดกันได้ระหว่างเศษกับส่วนเพราะฉะนั้นสี่ตัดกับยี่สิบได้ดังนั้นเศษก็จะเท่ากับสิบห้าส่วนคือเศษหนึ่งส่วนสองเขียนใหม่ได้ว่าสิบห้าหารด้วยเศษหนึ่งส่วนสองตัวตั้งหารตัวหารก็เท่ากับตัวตั้งเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสามสิบ